พี่ไก่เนี่ยอาจารย์โชตั้งฉายาไว้ให้เผื่อพี่ไก่จะไปให้พิธีกรประกาศที่ไหน
อืม
ฉายานี้จะเป็นสิริมงคลศิลปินสาวสวยเสียงดีรุ่นใหญ่ไก่พรรณนิภาเป็นไงสวยไหมนี่ไก่พรรณนิภาตัวจริงนะ
เยี่ย อ่า
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
นี
สวัส่ดีอาจารย์โชค่ะสวัสดี
จ้า
สวัสดีค่
ค่ะ
เสียงหวานมาก
ะ หวานมาก
แค่เสียงพูดเนี่ยขนลุกสู้ทุกอนูรูขุมขน
โอ้โห ทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
อะไรจะลุกขนาดนั้นอาจารย์
ขน
ลุกถึงท้องเลยพี่ไก่
อ๋อ
ลุกถึงท้องตัวจริงสวยมากนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ยังกับนางฟ้านางสวรรค์
อาจารย์
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็พูดเกินไป
อ่ะแล้วพี่ไก่ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอ้โห แต่กี้ยังชมอยู่เลย
คุยคุยหายซะแล้ว
ลูกศิษย์อาจารย์โชนี่หน้าตาเบิกบานทุกคน เพราะอาจารย์โชเป็นคนสนุกสนานแบบนี้นะคะ
วันนี้เขายิ่งเบิกบานอย่างพี่ไก่
ทำไมคะ
เขาถูกหวยลาวสามตัวตรง
อายา
โอ้ จริงเหรอ
จริงป้ายทะเบียนรถตู้อาจารย์โชไง
อื
หนึ่งห้าเก้า
ม โอ้โห
แล้วก็ถูกข้างล่างนี่นี่นี่เสื้อสาวพราวที่ใส่วันนี้เลยข้างนี้ไอ้บ้า
อ๋อเลขนี้เหรอคะ
เก้าห้าเก้าห้าลาวอ้อกข้างล่าง
โอ โอ
กระเป๋าเต็มเลยวันนี้ก็เลยเตรียมตัวซื้อพวงมาลัยให้ไก่พรรณนิภาเต็มๆโอ้
้ อ๋อขอบคุณค่ะ
นั่นพวงมาลัยถือเป็นปึ้งๆโอ้โ
ใช่ค่ะ
ขอให้รวยๆเฮงๆทุกงวดนะคะ
ห
<laughs> โอ้สาธุค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ศิลปินท่านนี้ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะหาว่าบินกรุงเทพสุราษฎร์แป๊บเดียว
อ่ะ
พี่ไก่อยู่ถึงเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
วันนี้บินสองต่อเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้สองต่อเลย
บินสองต่อต่อแรกนั่งจากเชียงใหม่
อืม
ค่ะ
มาดอนเมือง
อืม
อืม
ต่อที่สองบินกระด้งมาสุราษฎร์
เออ อ่ะเขานั่งเครื่องค่ะ นั่งเครื่อง
นั่งเครื่องบินมาสุราษฎร์
ก็เลยถึงดึกหน่อยมันมันมากระด้ง
อ่ะ
<laughs> บินกระด้งมาถึงดึกหน่อย
ไก่ไอ้บ้าไม่ใช่กระหังพร้อมหรือยังจะฟังเสียงเพลงไก่พรรณนิภาอ้าวพร้อมแล้วเพลงแรกเพลงอะไรจะเลยไม่บอก
<laughs> ไม่จำต้องมาถามว่าเพลงแรกของพี่เอออัลบั้มพี่ไก่เพลงอัลบั้มแรกอะชื่ออัลบั้มอะไร
โอ้แล้วทำไมจะให้ตังค์เขาเหรอ
อ่า เปล่า อาจารย์นั่นคือชื่อเพลงแรก
เออ
อ๋อชื่อเพลงแรกเหรอ
อ่าใช่
อัลบั้มแรกคือชื่อเพลงแรกเพลงนี้อาจารย์โชว์ไทยเองได้ไหม
ได้
เพราะเป็นเพลงโปรด
เอาเหรอคะ
แล้วอาจารย์โชจะให้ตังค์เหรอคะ
ให้สิ
อ่า
<laughs> อ้าวทำไมแกยังสาวอยู่
อะไรนะ อ๋อที่แกสาวเพราะเธอแก่ไง
โอ้ย
<laughs>
ไม่น่าถามเลย
มีอะไรจะถามอีกไหมจ๊ะอายุเท่าไหร่แล้วเตินนะห้าสิบสี่ไหนยิ้มสิ
เออ
อ้าวห้าสิบสี่ดูดิดูฟันกันดิ
ไหนอ่ะ
ฟันแกหลอ
เอา
งงมากเลยพี่ไก่อายุห้าสิบสี่และผู้ชายคนนี้ฟันน้ำนมยังไม่งอกอีกเหรอ
ฟัน
อุ้ย ฟันน้ำนมมันหมดแล้ว
เอาพร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อน รู้ไหมเพลงแรกของพี่ไก่คือเพลงอะไร อะไรนะ
เย
เฮ้ยถูกหรือเปล่า
้
ถ้าถูกมึงต้องให้พวงมาลัยพี่ไก่นะ เอาให้ก่อนเลยเอา
โอ้
โอ
ขอคอ้ต้องคอต้องมือหรือคออ่ะตรงไหนอย่างนี้ได้ไหมคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ย อ๋อ ได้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 อ่า โอ
ว้า
้
ว
ยังไม่ทันร้องได้มาลัยแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
นั่นน่ะสิคะ
ศิษย์อาจารย์โชสายเปย์
นี่หนักมากเลยเนี่ยถ้าคล้องคอเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ตกเวทีแน่เลย
ไม่ไหวหน้าขมำร้องเพลงไม่ได้จากไก่กลายเป็นกบ
สะพาย
เอ้ย
เดี๋ยวดูนะนักร้องคุณภาพเสียงดีจะเป็นยังไง
ค่ะ
ฉายาว่าไงที่อาจารย์โชตั้งให้
ศิลปินสาวสวยเสียงดีรุ่นใหญ่ ไก่พรรณนิภา
รักเกินร้อ
ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณอาจารย์โชค่ะ เห็นไหมแดนเซอร์สวยๆอย่างนั้นเลยเดี๋ยวขอฝากก่อนนะคะ มีปัญหาที่ค้างคาใจจนไม่รู้จบ เริ่มจากวันที่ฉันพบเธอจนบัดนี้ แปลกที่ฉันพบรักแรกเจอแปลกที่เธอก็ยังมีใจ ทั้งทั้งที่เธอยังมีเขาอยู่ อ้อมอกเธอช่างแสนละมุนอบอุ่นเหลือเกิน หากเธอเมินเดินหนีฉันไปใจขาดร้อน กอดฉันไว้อย่างนี้นานๆบอกว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจจะยังอาทรฉันหรือเปล่า สามเศร้ารักเป็นรักสองจิตสองใจ เธอจะเลือกใครกลัวใจ นัก รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ฉากสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ ขอบคุณมากนะคะ อ้าวแล้วไม่มีเก้าอี้หรอ อ๋ออยากดูใกล้ๆโอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ้อมอกเธอช่างแสน ละมุนอบอุ่นเหลือเกิน หากเธอมาเดินหนีฉันไปใจขาดร้อน กอดฉันไว้อย่างนี้นานๆบอกว่ารักฉันรักฉันก่อน ใจจะยังอาทรฉันหรือเปล่า สามเศร้ารักเป็นเรื่องสองจิตสองใจ เธอจะเลือกใครกลัวใจนัก รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ชาติสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ชาติสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ รักกันร้อยจะถอยยังไง ยกทั้งใจให้แล้วเลยกลัว ชาติสุดท้ายกลัวใจกลัวกลัวจะต้องร้องไห้ กลัวเสียเธอไป ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ